โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม ก็อยู่ในสาวถ้ำนะครับผมเอามา ห้าพัน อ่ะ bet ห้าสิบไป ก็อยู่ใน เอส เอส ห้าหนึ่งเก้า หรือว่า Super Slot ห้าหนึ่งเก้า นะครับผม ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับผมยังไม่ซื้อนะ หรือถ้ามันแห้วอะไรจริงๆก็ค่อยซื้อแล้วกัน มาเปล่า และจังหวะนี้มาเปล่ามาเปล่าอุ้ยเรียบร้อยครับผม scatter นะเข้าเร็วอยู่นะแต่ไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่า เข้าเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะจ่ายดีนะ เออมันก็มีอะไรดวงข้างในมันอีก โอ้เสียดายสีเขียวอะ ผมว่ารอบนี้แม่ง น่าจะไม่จ่ายนะ ดูแล้วเข้าเร็วแต่ไม่จ่ายนะ เจโอ้ยเป็น เอ สามหมุนนะยังไม่จ่ายเลยอะ โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มา ถ้าซื้อก็เหมือนซื้อไม้ละ สองพันห้าร้อย นะ ก็ยัง ยังไม่ได้อยู่แต่ว่าโอเคครับผมฟรี ดอกฟรีก็เอาไว้ก่อนโอ้เอ้า และกดอีกทีเข้านะครับผมเพื่อนๆมันเข้าเร็วไปป่ะวะ มันจะจ่ายป่ะวะเข้าแบบสองรอบติดเลยอะ แต่ว่ารอบที่แล้วมันไม่จ่ายไงรอบนี้มาดูว่ามันจ่ายหรือเปล่า เข้าเร็วจัด เข้ามาก็จ่ายหน่อยละเว้ย แต่มันไม่ค่อยมีตัวเข้าเลยนะดูดิ แบบส่วนใหญ่แบบ free game เวลาแบบจะเข้าแบบเร็วๆอะเข้าง่ายๆอะส่วนใหญ่มันจะแบบกัก กักกันเนาะ สวย โห มันมันมันกักอะ เวลามันลงมาฟรีๆอะกดเองผมว่า combo กดเองผมว่าน่าลุ้นน่าลุ้นกว่าเข้า free spin อีก ถ้า free spin ผมว่า แนะนำซื้อเองดีกว่านะ เออไปหนึ่งร้อย แบบถ้าใครอยากเล่น free spin ผมว่าซื้อดีกว่าไม่ต้องไปลุ้นหรอก แต่นี่ผมขอ ไปต่อแล้วกันครับผมถ้าไม่ได้จริงๆก็ค่อยซื้อแล้วกัน อ่ะลองอ่ะ ไป ซื้อไม้ละห้าพันนะครับผม ซื้อไปเลยนะ หมดหมดหน้าตักอะ ไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่า เฮียถ้าไม่จ่ายทำไงวะเนี่ย หมดแล้วเนี่ย กูโลภอีกแล้วกูโอ้ย ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ เฮ้ย โอเค หน้าแดงสวย โอเค ตัว เจ วาย เชื่อมสวย K มาสวย ตามสั่งสวย และจังหวะนี้ โอเค ต่อสวยครับผม เข้าฟรีไม่แตก กดซื้อเองแตกแล้วเพื่อนๆ เขียว โอเค ได้ต่ออีก สองหมื่นห้าพัน และจังหวะนี้ไม่มีต่อ โอ้โห ปั่นเข้าเองไม่แตก ซื้อแตก สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เหลืออีกห้ารอบ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เออ มาดิ โอ้โห อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับผม ถ้าแบบว่าปั่นเข้าเองแล้วไม่จ่าย ให้ลองกดซื้อดูทีหนึ่ง อืม ให้ลองกดซื้อซื้อทีหนึ่ง ไอ้ไม้ที่เราซื้อน่ะ น่าจะแตก สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหยียดเค เลิกนะครับผม ก็รีบๆไปเล่นเลยครับผม ลองไปใช้ดูทริคนี้ ทริคนี้สามารถใช้ได้ อันนี้ผม ผมการันตี ทริคนี้ใช้ได้จริง ก็ผมเลิกก่อนนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับผม ใครอยากเล่นคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม แอท พี จี ห้าหนึ่งเก้า ครับผม สวัสดีครับ